อันนี้คือบริเวณที่ เอ่อ เขาจะให้หน่อใหม่ออกมากับเรานะคะ แต่ตอนนี้ปรากฏว่าน้องเน่าไปแล้วนะคะ เหลือแค่นี้แล้วก็ใบก็ร่วงไป แล้วก็ไปล้างทำความสะอาดมาแล้วนะคะ นี่ค่ะคือลักษณะของเชื้อราที่ ที่เน่าไปนะคะ หัวเขาจะเน่าแล้วก็เปื่อยไปแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเราผสมดินให้มีความชื้นมากเกินไปนะคะ จะเน่าง่ายมากนะคะ กวักมรกตเขาทนแล้งทนแห้งได้นะคะ แต่ถ้าเรารดน้ำชุ่มแล้วก็แฉะอยู่ตลอดเวลาเมื่อไหร่ก็จะมีปัญหานี้เกิดขึ้นมาทันทีนะคะ ส่วนโดยรวมหัวของเขาก็คือยังมีหัวส่วนที่ดีอยู่นะคะ หัวกลมเหมือนไข่มุกเลยนะคะ อันนี้ นี่ค่ะลักษณะของรากเขาก็ยังดีอยู่ เราก็จะเฉือนส่วนนี้ค่ะ ที่ ที่เน่า อันนี้ก้านเขาหลุดไปแล้วนะคะ เราจะค่อยๆตัดส่วนที่เน่าของเขาทิ้งไปนะคะ ค่ะ แล้วก็จะพักเขาไว้ก่อน เรายังจะไม่นำไปปลูกเลยนะคะ เพราะว่าให้เขา เอ่อ แห้งแบบดีก่อน เราค่อยนำเขาไปปลูก ก็ค่อยๆตัดแต่งส่วนที่เน่าออกไปแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนเขาพยายามที่จะ เอ่อ ปิดแผลของเขาไว้แล้วนะคะ ก็จะ จะมีส่วนที่ เอ่อ ดีๆอยู่ แล้วก็จะเอา อ่า บางทีเราอาจจะเอาไปปลูกในขุยมะพร้าวเลยก็ได้นะคะ หรือว่าอบไว้ในกล่อง หรือว่าจะผสม เอ่อ มะพร้าวสับแล้วก็ขุยมะพร้าวเข้าไปด้วย แล้วก็ปลูกในกระถางปกติเลยนะคะ แล้วก็ลด อ่า พยายามควบคุมความชื้นของเขาให้พอแบบบีบ เอ่อ ปั้น ปั้นได้ แต่ว่าเวลาบีบ บีบน้ำเนี่ย น้ำจะไม่ไหลออกมาจากมือของเรานะคะ อันนี้ก็คือความชื้นใช้ได้แล้ว ปั้นเป็นก้อนได้ แต่ไม่ถึงกับมีน้ำไหลออกมาจากขุยมะพร้าวนะคะ นี่คือความชื้นเขาจะพอดี ก็จะกะประมาณเอาประมาณนั้นก็ได้นะคะ สำหรับมือใหม่ อย่างตัวนี้เราก็จะเอาไปอบไว้ใน คิดว่าเราจะปลูกไว้เลยนะคะ ในกระถางแล้วก็ในขุยมะพร้าว ส่วนรากเราสามารถที่จะตัดแต่งเขาออกไปหรือว่าไม่ตัดก็ได้นะคะ ถ้าบางคนแบบอยากให้เขาแบบเจริญเติบโตแล้วก็รากมาใหม่เลย แล้วก็อาจจะต้องตัดแต่งรากในส่วนนี้ออกไปด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าจะปลูกม้วนรากเขาไว้ในกระถางแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ถ้ารากเขาไม่แข็งแรงเขาก็จะค่อยๆแห้งเหี่ยวไปในกระถางไปเองนะคะ ส่วนหัวใหม่ที่ขึ้นมานี้นะคะ กับหัวนี้จะมีอยู่สองหัว ก็รอหน่อใหม่ขึ้นมา นี่คาดว่าน่าจะเป็นหน่อใหม่ของเขานะคะ กำลังจะออก ออกหน่อใหม่มาให้เรานะคะ เขาก็จะ เอ่อ ขยายไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะ อันนี้เป็นรอยแผลของเขาที่เราตัดไปแล้วเขาก็งอกใหม่มาเรื่อยๆ หนึ่งก้าน สองก้าน สามก้าน สี่ก้าน ห้าก้านนะคะ ล่าสุดคือก้านที่เน่าไป น่าเสียดายเหมือนกันนะคะ ส่วนหัวอันนี้ก็คือเป็นกอใหญ่พอสมควรค่ะ ที่เราต้องเสียเขาไปจากการที่เราปลูกเขาไว้ในดิน อันนี้ก็คือก้านด่างมาแล้วนะคะ อาจจะมองไม่เห็นชัด แต่เขาจะมีความด่างเห็นไหมคะ ด่างขาวนิดๆที่ตรงใบเขานะคะ มีความสมบูรณ์อยู่เยอะทีเดียว อันนี้เราจะสามารถเอาไปอบในกล่อง หรือว่าเราสามารถที่จะปักชำเขาไว้ในกระถางที่เป็นขุยมะพร้าวล้วนก่อนนะคะ รอให้รากมารากเขาแข็งแรงแล้ว เราค่อยเอาลงปลูกในกระถางต่อไปนะคะ จริงๆแล้วสำหรับมือใหม่ถ้าจะให้แนะนำนะคะ ดีที่สุดก็คือปลูกในพีทมอส หรือไม่ก็เอ่ออาจจะมีเวอร์มิคูไลท์ เพอร์ไลท์ ผสมขุยมะพร้าว แล้วก็อาจจะใส่แก้ว หรือว่าอาจจะใส่กระถางที่มีรูระบายน้ำได้ หรือไม่มีรูก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีรูเนี่ย พยายามควบคุมความชื้นอย่างที่บอกนะคะ ให้แบบไม่ให้แฉะ แต่ให้ชุ่มอยู่ตลอดเวลา แค่นั้นเองนะคะ การจะทดสอบความชื้นก็อาจจะมีแบบเหมือนตัววัดความชื้น ก็มีอาจจะมีขายแล้วนะคะ เคยเห็นหลายๆที่เขาก็เอามารีวิวให้ดูอยู่ แต่ส่วนตัวแล้วจะชอบวิธีการแค่นำเขามาปั้นเป็นก้อนนะคะ ถ้าเขาปั้นเป็นก้อนแล้วเขาไม่มีน้ำซึมออกมา แสดงว่าความชื้นของเขากำลังพอดี ก็จะปลูกไว้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ระวังอย่าให้วัสดุปลูกของเราแห้งนะคะ เพราะจะส่งผลกับการเจริญเติบโตของรากของเขาได้ ก็จะอบไว้ บางทีเราก็ใส่แก้วไว้นะคะ บางทีเราก็ใส่ กระถางที่ไม่มีรูระบายน้ำก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็รากเขาเข้ามาได้นะคะ แค่เราอย่าให้เขาแฉะแค่นั้นเอง ปลูกได้หลากหลาย ส่วนปุ๋ยเราก็ใส่ไปเป็นปุ๋ยละลายช้า ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยมูลไส้เดือน หรือว่า ปุ๋ยใดๆก็แล้วแต่นะคะ ที่แต่ละบ้านมี ก็ใส่ในปริมาณที่น้อยๆไปก่อนนะคะ อันนี้คือแถบชมพูอ่อนของเขานะคะ ในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ เขาจะเป็นชมพูจางๆ อันนี้ถ้าเขาโตมาน่าจะสวยนะคะ กอนี้ ส่วนตัวนี้ก็คือส่วนที่เน่าที่เราบอกไปนะคะ ลักษณะการเน่าก็คือเอามาให้ดูแบบนี้นะคะ พอเป็นแบบนี้แล้วเคยเอาไปชำส่วนมากก็จะไม่รอดนะคะ แต่ก็จะลองดูค่ะ เพราะว่าเขามีหัวเล็กๆขึ้นมา อันนี้นะคะ เราก็จะตัดแต่งกิ่งเขา อย่างแรกเลยเราต้องตัดตรงนี้ก่อน ส่วนนี้ออกไปก่อนนะคะ การตัดก็ต้องระวังนะคะ พยายามตัดให้ขาดทีเดียว แต่อันนี้เราไม่มีกระดานมาลองเพื่อที่จะตัดแล้วก็ตัดได้แบบนี้ ถ้ามีดเราคมพอนะคะ เราสามารถที่จะตัดเฉือนออกแบบนี้ได้เลย นี่ค่ะ จะซูมให้ดูกล้องไม่ซูมนะคะ แล้วก็รอให้แห้งสักคืนหนึ่งก็ได้ค่ะ เราค่อยเอาเขาไปชำในน้ำหรือว่าเอาไปอบไว้ ส่วนตัวจะชอบอบมากกว่านะคะ ชำน้ำก็ดีเหมือนกันค่ะ ชำน้ำข้อดีของเขาคือเราเห็นการเจริญเติบโตของรากเขาว่าเฮ้ยรากเขาเริ่มมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แต่การที่เราชำน้ำไว้แล้วเราเปลี่ยนไปเป็นปลูกในกระถางเนี่ยก็จะมีผลก็คือว่าอาจจะทำให้รากเน่าได้นะคะ เพราะที่บ้านเจอบ่อยมาก เวลาที่ย้ายจากการปลูกในน้ำแล้วก็ไปปลูกในกระถางเนี่ยการปรับตัวของเขาค่อนข้างที่จะ ช้าแล้วก็อาจจะชะงักการเติบโตได้หรือไม่ก็รากเน่ารากเน่าไปเลยนะคะ ฉะนั้นเราก็ปลูกไว้ในขุยมะพร้าวดีที่สุดนะคะ ก็จะป้องกันเชื้อราได้ ส่วนหัวนี้นะคะ ก็ต้องตัดแต่ง เขาก่อนนะคะ ตัดส่วนที่เน่าออกไป นี่ค่ะ เชื้อรา โคนเน่าเลยนะคะ น่าเสียดายมาก โคนนี้ก็ก้านนี้ก็สมบูรณ์สวยนะคะ ตัดแล้วก็ค่อยๆแต่งเขาไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จริงๆอันนี้เรา ต้องตัด ตัดรากเขาทิ้งไปด้วยได้เลยนะคะ ให้เขาฟื้นตัวใหม่ดีกว่า เราจะเหลือไว้แค่ส่วนของเง่าของเขาหัวของเขาแบบนี้นะคะ ก็ชำไว้ในขุยมะพร้าวเหมือนเดิม ตัดต้องระวังหน่อยนะคะ ถ้าเขาฟื้นตัวแล้วเขาก็จะเจริญเติบโตได้สวยงามเหมือนเดิมนะคะ กวักมรกตก็จะว่าเลี้ยงง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยากนะคะ แค่ความชื้นอย่างเดียว บางทีเราปลูกในขุยมะพร้าวกับ มะพร้าวสับอะ บางทีก็ยังเน่าเลยนะคะ มันอยู่ที่ หลายๆปัจจัยนะคะ บางทีอาจจะอยู่ที่ความแข็งแรงของต้นไม้แต่ละต้นด้วย ต้นไม้ก็เหมือน เอ่อ เปรียบได้ก็ ก็เหมือนกับร่างกายคนเราอะค่ะ แต่ละคนจะมีความอ่อนแอความแข็งแรงไม่เท่ากัน บางคนก็จะแพ้ อะไรนิดๆหน่อยๆเขาก็จะไม่สบายนะคะ อย่างต้นไม้เหมือนกัน ถ้าต้นด่างมากๆหรือต้นไหนอ่อนแอเยอะๆเนี่ย เวลาที่เขาเราปลูกเขาในดินเหมือนกันน่ะ แต่บางต้นรอด บางต้นอาจจะเน่าก็ได้นะคะ ทั้งๆที่อยู่ในกระถางเดียวกัน อันนี้เรื่องนี้เราก็เคยเจอมาเหมือนกันนะคะ ฉะนั้น อืม บางทีเราก็ต้องแบบ ใช้ ก็ต้องลองเสี่ยงปลูกดูเหมือนกันนะคะ ถ้าเราไม่มีวิธีที่จะมา วัดหรือว่าดูว่าเชื้อโรคเชื้อรามีมาในดินไหม แต่เราก็มีวิธีป้องกันนะคะ ก่อนปลูกเราก็อาจจะใช้พวกไตรโคเดอร์มานะคะ ในการผสมในวัสดุปลูก อันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน นะคะ แล้วก็จะตัดแต่งเขาแค่นี้นะคะ แล้วก็รอให้เขาแห้งก่อน แล้วก็ไปอบไว้ในขุยมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวรากเขาก็เจริญเติบโตมา อันนี้น่าจะเป็นหน่อใหม่ของเขา ที่ขึ้นมานี่หัวเขายังแข็งแรงดีอยู่นะคะ ส่วนที่เน่าเราก็ตัดทิ้งไป ส่วนก้านนี้ก็คือเพิ่งหัก มาจากก้านนี้นะคะ เป็น เป็นเงาของน้องคนนี้นะคะ ที่ด่างนิดนึง เห็นความด่างไหมคะ ใบด่างจะยังไม่ชัดเจนนะคะ พอเขาให้หน่อต่อไปถัดๆไปนี่หน่อเขาความด่างเขาเริ่มชัดขึ้น นี่ค่ะ คือวิธีการตัดแต่งกิ่งกวักมรกตที่เน่า กิ่งลักษณะประมาณนี้เวลาเราไปชำเนี่ย สังเกตว่ารากจะมาเร็วกว่านะคะ เพราะว่าเขากำลังอยู่ใน กิ่งที่กำลังจะเจริญเติบโตนะคะ รากเขาก็จะมาเร็ว แล้วก็ให้หน่อเร็วด้วยนะคะ เดี๋ยวว่างๆจะพาไปดูตัวอย่างกิ่งอ่อนที่เขาเน่าแล้วเราเอามาชำ แล้วก็ปรากฏว่า หัวเขา เขามีหัวมีรากเร็ว แล้วก็ให้หน่อกับเราเร็วด้วยนะคะ ที่เหลือก็จะตัดแต่งเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ ลักษณะการเน่าที่แบบน่าเสียดายมาก หัวของเขาสวยหรูเลยนะคะ แต่ต้นใบเน่าไปแล้ว เขาจะค่อยๆ เนี่ยถ้าเราเห็นใบที่ เอ่อ เป็นลักษณะแบบนี้ เราต้องรื้อรากมาดูเลยนะคะ สำหรับกวักมรกตด่าง ที่เราปลูกไว้เราต้องรีบรื้อเลย แสดงว่าระบบรากเขามีปัญหาแล้วนะคะ นี่ค่ะ โคนที่เน่า เหลืออยู่เส้นหนึ่งก็จะขาดแล้ว แล้วก็ตัดแต่งไปได้เลยก็เหลือหัวของเขาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปอบไว้ในขุยมะพร้าวเหมือนเดิม นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนหัวนี้ ก็อาจจะร่วงโรยไปตามอายุหรือว่าไม่น่าจะโดนภาวะโคนเน่านะคะ ตัวนี้น่าจะกิ่งแม่แก่แล้วก็หลุดไป กวักมรกตถ้าเราไม่ตัดเข้ามาขยายพันธุ์แล้วเราปล่อยให้เขาแบบค่อยๆร่วงโรยไปเลย แล้วก็น่าเสียดายเหมือนกันนะคะเนี่ยกิ่งเนี้ยถ้าเราไปชำเขาก็จะให้หน่อใหม่มาสวยงามอีกเพิ่มขึ้นอีก แล้วก็จะเพิ่มจำนวนได้นะคะ ถ้าเรารีบเอาเขาไปชำ แต่ถ้าเอ่อเราไม่ไม่ชำเขา เขาก็จะค่อยๆแห้งไปแบบนี้ค่ะ แต่ก็อีกนานเขาอยู่ได้นานเหมือนกันเลยค่ะ หลายปีกว่าที่เขาจะเอ่อค่อยๆใบร่วงไปนะคะ เขาก็อยู่ให้หน่อแตกกอออกมากับเราเยอะเหมือนกัน ตัวนี้ยังไม่ด่างนะคะ แต่มาจากกอด่าง นี่ค่ะ ยังไม่ได้ให้หน่อด่าง แต่มาจากกอที่ด่าง ลักษณะหัวของเขาค่อนข้างสมบูรณ์เลย อันนี้เราสามารถที่จะเอาไปปลูกต่อได้เลยนะคะ สูตรดินปลูกกวักมรกตที่หลายๆคนถามมานะคะ คือมีอยู่หลายสูตรมากนะคะ แล้วแต่แต่ละพื้นที่นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะสามารถหาวัสดุปลูกอะไรได้บ้างนะคะ บางคนก็อาจจะปลูกในแกลบล้วนก็เจริญเติบโตได้นะคะ แต่เราต้องคอยให้ปุ๋ย ให้สารอาหารทางใบกับเขาร่วมด้วยนะคะ ถ้าแกลบล้วนๆนี่บางทีสารอาหารอาจจะไม่พอนะคะ เขาก็อาจจะเจริญเติบโตช้าหรือว่าหยุดการเจริญเติบโตไปได้ อันนี้คือลักษณะหัวของเขาที่อยู่ใต้ดินลึกไปนะคะ เขาก็จะค่อยๆสร้างหัวใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จนแบบถึงพ้นดินเขาก็ค่อยๆสร้างลำต้นขึ้นมา ต้นนี้ก็สวยทีเดียวนะคะ นี่คือต้นกวักมรกต เอ่อ จากการชำใบนะคะ เสน่ห์ของเขาก็คือเราจะได้ฟอร์มตั้งแต่เล็กๆขึ้นไปแล้วก็ค่อยๆไล่สเต็ปจนเป็นถึงฟอร์มใหญ่แบบนี้นะคะ ไซส์นี้ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งปี ถ้าปลูกเลี้ยงบำรุงดีๆก็ประมาณนี้ค่ะ หนึ่งปี บางคนก็อาจจะใช้เวลาประมาณปี ปีครึ่ง สองปี อยู่ที่สารอาหารที่เราให้กับเขาด้วยนะคะ แล้วก็การดูแลเอาใจใส่ สารอาหารครบ แสงได้ อากาศ สภาพแวดล้อมทุกๆอย่างมีผลกับการเจริญเติบโตของกวักมรกต แม้กระทั่ง เอ่อ กวักมรกตด่างน้อยกับกวักมรกตที่แบบด่างมากๆเนี่ย การเลี้ยงดูการปลูกเลี้ยงก็ในสภาพแวดล้อมเดียวกันแต่ผลลัพธ์ที่ได้ต่างกันนะคะ กวักมรกตด่างอย่าลืมว่าเขามีความอ่อนแอมาก ยิ่งใบไหนด่างเยอะๆเนี่ยความอ่อนแอของเขาอ่ะก็จะเยอะขึ้นตามมานะคะ เราต้องคอยเอาใจใส่ดูแลเป็นพิเศษนะคะ อันนี้จะก็คือตัวอย่างที่เราเอามาให้ดูนะคะ วันนี้สำหรับเอ่อกวักมรกตที่เน่าว่าเราจะทำยังไง ขุยมะพร้าวนะคะ ขั้นตอนการทำขุยมะพร้าว อย่างที่เราบอกไปนะคะ ขุยมะพร้าวเนี่ยก็คือเราแช่น้ำไว้แล้วก็พยายามเอากากใยคัดกากใยออก ที่บ้านเวลากรองกากใยเราจะใช้ตะแกรงนะคะ ในการกรองกากใยออก เราจะได้กากใยที่ละเอียด เอ่อ เราจะแยกกากใยออกไป แล้วก็เราจะได้ขุยมะพร้าวที่ละเอียด ระดับการละเอียดของขุยมะพร้าวนี่ก็แบบมีหลายระดับนะคะ ถ้าเราใช้ผ้าขาวบางกรองเนี่ย เราจะเห็นถึง อ่า ความแตกต่างของ เอ่อ ขนาดของ เอ่อ ขุยมะพร้าวที่เราได้นะคะ ตั้งแต่ละเอียดน้อยหยาบไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาตัวอย่างการชำกวักมรกตมาให้ดูก่อนนะคะ นี่คือกวักมรกต เห็นรากไหมคะ นี่ รากเขาจะมาเต็มแก้วแล้วนะคะ แล้วก็จะ นำแก้วที่เรา ใช้แล้วนะคะ กลับมาเป็นกระถางปลูกต้นไม้ได้ นี่ค่ะ เห็นรากเขาไหมคะ รากเข้ามาแล้ว นี่ มาถึงก้นกระถางแล้ว นี่คือย้ายไปปลูกได้นะคะ นี่คือกวักมรกตด่าง หรือบางคนอาจจะปลูกไว้ในแก้วอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ อันนี้ที่เราใช้ ฟิล์มมาพันปิดไว้ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ความชื้นออก เพราะว่าขี้เกียจรดน้ำนะคะ เราไม่ได้มีเวลา เพราะว่าส่วนมากก็จะ มีงานที่จะต้องทำหลายอย่างในแต่ละวันนะคะ บางวันเราอาจจะลืม ถ้าเราลืมเนี่ย ถ้าเราไม่อบเขาไว้ในลักษณะเนี้ย เราลืมรดน้ำเมื่อไหร่ก็จะมีผลกับการเจริญเติบโตของรากเขา อาจจะรากอาจจะมาช้า หรือว่าชะงักไปก็ได้ เราก็เลยเลือกวิธีนี้นะคะ เอาหาพลาสติกมาคลุมปิดไว้เพื่อให้ความชื้นเขา ออกไปน้อยที่สุดนะคะ เพื่อให้คงความชุ่มชื้นข้างในกระถางไว้ ก็จะทำให้รากเข้ามา เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ผสมอาจจะผสมจุลินทรีย์ลงไปในลักษณะที่เจือจางก่อนที่เราจะนำ ไปชำก็ได้นะคะ ก็จะมีการเร่งรากได้อีกวิธีหนึ่งทำให้รากเข้ามาเร็วขึ้นนะคะ ระหว่างที่เราชำเขาไว้ในแก้วแบบนี้ เราก็สามารถที่จะฉีดพ่นอาหารทางใบให้เขาได้นะคะ สัปดาห์ละครั้งนะคะ ถ้าฉีดมากไปกว่านั้นก็จะทำให้ใบเน่าได้นะคะ ใบอาจจะแห้งไปได้ ส่วนอันนี้ก็คือ กวักมรกตดำนะคะ ที่เราตัดมาชำทั้งก้านเลย เราจะจัดเป็นพุ่มเหมือนจะกันไว้แบบนี้นะคะ เรามาดูรากกัน นี่ค่ะ รากเขาจะทะลุกระถางมาแล้วนะคะ อันนี้คือย้ายไปปลูกได้แล้ว อันนี้เราชำไว้ในเวอร์มิคูไลท์ ผสมกับ ขุยมะพร้าวแล้วก็มูลไส้เดือนอีกนิดนึงนะคะ ยังคงพอเห็นกันนะคะ ตั้งกล้องค่ะ ตั้งกล้องสั้นไป เนี่ยค่ะ รากเขาจะเดิน มาตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็วันนี้ก็จะมีตัวอย่างมาให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ส่วนวิธีการชำ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะ สามารถที่จะชำ หรือว่าปลูกในกระถางได้เลย หรือว่าจะชำอบไว้ก่อนก็ได้นะคะ ในขุยมะพร้าวพีทมอส หรือวัสดุปลูกอื่นๆที่เราเตรียมไว้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นวัสดุปลูกอย่างอื่นที่ไม่ใช่ขุยมะพร้าวกับพีทมอสอ่ะ เอ่อ โอกาสรากเน่าก็จะมีสูงนะคะ แต่ถ้าเป็นขุยมะพร้าวอบไว้ ส่วนมากที่อบที่บ้านนี่คือจะรอดนะคะ จะไม่ ไม่ค่อยเจอปัญหารากเน่าใบเน่าอีกนะคะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไป ทำดูนะคะ ทำตามกันดู ได้ผลยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ